เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็น Timeless นะคะ เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ภายใต้หัวข้อเดียวกันสำหรับ สิบสอง ราศีเลยนะคะ ก็จะแยกแบ่งแยกราศีอย่างเช่นเดิมนะคะเรื่องใหญ่สำคัญอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา สิบห้า วันต่อจากนี้นะคะ ก็คือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ อย่างเช่นเดิมนะคะ ถ้าท่านใดไม่อยากฟังช่วงต้นคลิปนะคะ สามารถกด skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนว่าจะเริ่มทำนายในนาทีที่เท่าไหร่เขียนด้านล่างเอาไว้ แล้วก็แปะ time stamp เอาไว้ได้ description ด้วยนะคะอ่ะก็อย่างเช่นเดิมกิ่งฟ้าจำเป็นต้องเกริ่นก่อนนะคะ ว่าอันนี้เป็นการทำนายดูภาพรวมอยู่ดี เรียกว่า general reading นะคะ ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ฉะนั้นขอทุกท่านดูเป็นแนวทางอย่างมีสติ ดูเป็นแนวทางเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ฉะนั้นมาดูตรงนี้เป็นกำลังใจ หรือว่าอะไรที่พี่ไพ่ต้องการที่จะเตือนกิ่งฟ้าก็จะเตือนตามพลังงานไพ่นั่นเองนะคะ ก็อย่างเช่นเดิมถ้าท่านใดอยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของอาจารย์กิ่งฟ้า คือกิ่งฟ้าเองบอกเสมอเป็นประจำนะคะ ตลอด สิบ ปีว่ากิ่งฟ้าเป็นแบบนี้ค่ะ คือการพูดอะค่ะก็จะเป็นแบบการพูดแบบนี้ไม่สามารถปรับเปลี่ยนตัวตนของตัวเองได้เป็นตัวของตัวเองมาโดยตลอดเลยนะคะอ่าฉะนั้นถ้าสมมติคุณโอเคกับ normal speed คือ speed ปกติแบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นนะคะ ให้ดูต่อเนื่องได้เลย แต่ถ้าคุณอยากปรับให้เร็วขึ้นหรือช้าลงสามารถทำได้ ด้านมุมขวาบนของ YouTube นะคะ จะเป็นฟันเฟืองนะคะะให้กดตรงนั้นนะคะ แล้วก็กดไปตรงคำว่า playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้านะคะ คุณสามารถปรับเร็วปรับช้าได้ตามใจชอบได้เลยนะคะ แล้วแต่แต่ละคนสะดวกใจในการรับฟังนั่นเองนะคะะตอนนี้นะคะเพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
นี้นะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา สิบห้า วันต่อจากนี้ก็คือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะ สักครู่หนึ่งนะโอเค ราศีตุล In the knowing understanding beginning personal transformation Four of Wands, Eight of Wands, Ten of Swords, The Hermit, Ten of Wands, Six of Pentacles, The Star, Queen of Swords, The Magician, Three of Pentacles, Two of Swords, Judgment. พระวายุ พระแม่คงคา พระเกศ โอเค อันนี้เรามาดูใบพิเศษกันดีกว่านะคะ กิ่งฟ้าจะเปิดให้หนึ่งใบนะคะ ว่าไม่ว่าตอนนี้คุณมากดมาดูคลิปกิ่งฟ้าไม่ว่าเป็นวันไหนนะคะ เรามาดูว่าคำทำนายในเรื่องความรู้สึกหรือจิตใจต่างๆ หรือไพ่ต้องการที่จะบอกหรือให้แนะนำอะไรหนึ่งใบนะคะ เพิ่มเติมเข้ามาเป็นไพ่ไพ่ใบพิเศษเลยเนาะอ่าในไพ่ใบนี้นะคะอ่าเดี๋ยวกิ่งฟ้าขออนุญาตอ่านนะ A witch will not be lost in sadness for too long นะคะ วันนี้ถ้าสมมติคุณมีเรื่องที่แบบเสียใจหรือบางคนอาจจะบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือสูญเสียอะไรบางอย่างนะคะ อันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องสูญเสียนะ แต่บางคนอาจจะบอกว่าเจอความผิดหวังความเสียใจรู้สึกเบื่อ รู้สึกเบิร์นเอาท์รู้สึกเบื่อหน่ายอะไรบางอย่างเนี่ย อย่าเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้มาจมปลักอยู่กับมันนะคะพยายามอย่าจมอยู่กับมันนาน บางอย่างคุณก็ห้ามไม่ให้มันเกิดไม่ได้ ถูกต้องไหมคะ คือจริงๆบางสิ่งบางอย่างเราเหมือนแบบจะห้ามสิ่งนั้นสิ่งนั้นให้มันเกิดขึ้นมันห้ามไม่ได้ แล้วเราก็ทุกๆวันนะคะ มันมีอะไรที่มันเกิดขึ้นแตกต่างกันอยู่แล้ว มีทั้งแบบวันที่ดีวันที่มันไม่โอเค แต่ถือว่าเป็นบททดสอบเป็นบทเรียนให้กับตัวเรา เดี๋ยวความเสียใจหรือความผิดหวังหรืออะไรที่มันไม่ดีเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปค่ะ เหมือนไพ่จะเป็นกำลังใจให้กับเรามากๆเลยนะคะพลังงานขึ้นดี ถ้าบางคนบอกว่าช่วงนี้ไพ่ก็จะมีคำขึ้นเตือนนิดนึงละกันนะคะ ว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นก็จริง แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยสมมุติว่าบางคนอาจจะบอกว่าเป็นการหลุดพ้นจากเหตุการณ์ที่มันไม่ดี คนที่มันไม่ใช่ หรือหลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่ามันแย่มากๆก็เป็นได้นะคะ แต่บางทีมันอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าถ้าสมมติเราเจอคนที่แบบไม่ดีกับเราหักหลังเราเอ่อหรือว่าเอ่อมาแบบเป็นเป็นหนึ่งเป็นศัตรูหมู่มารทำอะไรแบบเขาเรียกว่ามาสกัดดาวรุ่งกับเราอะไรเงี้ย กิ่งฟ้าบอกเสมอถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดคุณไม่ต้องไปกลัว เขาพวกเขาเหล่านั้นควรจะกลัวหรือละอายแก่สิ่งที่เขาทำไม่ดีมากกว่านะคะ ใครทำยังไงได้แบบนั้นค่ะ กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ฉะนั้นสิ่งที่กิ่งฟ้าจะบอกคือขอเป็นกำลังใจให้คุณว่าทุกอย่างเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไป แล้วกิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณจะหลุดพ้นหรือออกจากเหตุการณ์ที่มันไม่ดี หรือเหตุการณ์ที่มันเลวร้ายได้แน่นอนในสักวันหนึ่งนะคะ หรือหลุดพ้นในวันนี้วันพรุ่งนี้เลยก็ได้นะคะแต่ขอให้คุณหมั่นนั่งสมาธิทำบุญกุศลนะคะ แล้วก็กิ่งฟ้าเชื่อว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะมันมีเหตุผลอะไรของมันนะคะ มันอาจจะมีบุญมีกรรมมีวาสนาอะไรบางอย่างที่ทำให้เราต้องเจอสิ่งนี้เพื่อเอามาเป็นบทเรียนบททดสอบให้เราแกร่งไปอีกขั้นหนึ่ง ฉะนั้นเป็นกำลังใจคุณมากๆนะคะ อ่ะเรามาฟังสิ่งดีๆ พลังงานขึ้นการเริ่มต้นสิ่งใหม่การเรียนรู้ หรือบางคนอาจจะมีชื่อเสียงมากขึ้นในสายงานที่คุณทำมีการจบลงจากบางสิ่งบางอย่างแล้วเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มันดีเนี่ยไพ่จริงๆไพ่ขึ้นของคุณขึ้นดีมากนะแต่แค่ว่าช่วงนี้อาจจะต้องทำงานหนักทำงานเหนื่อยนิดนึงปาดเหงื่อก่อนที่จะได้ดี แต่กิ่งฟ้าพูดเลยว่าไม่เสียแรงเปล่า ไม่มีใครทำงานแล้วมันไม่เหนื่อยหรอกค่ะไม่มีใครพยายามบางสิ่งบางอย่างแล้วมันไม่เหนื่อยหรอกอืมนะคะบางคนบอกว่าอยากทำให้ตัวเองดูดีรูปร่างดีมันอาจต้องออกกำลังกายอาจจะต้องแบบควบคุมอาหารมันผ่านขบวนการความเหนื่อยในบางสิ่งบางอย่างนะคะเอออย่างอย่างอย่างแบบบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยอยากเป็นหัวหน้าคนอยากแบบยิ่งใหญ่อยากแบบมีธุรกิจที่ใหญ่โตทุกๆคนน่ะบางทีเราไม่รู้หรอกเบื้องหลังคนที่เขาประสบความสำเร็จอะเขาเหนื่อยกันมาแค่ไหนกว่าที่เขาจะมีทุกวันนี้ได้มันมันแค่ไหนนะคะเอ่ออย่างเช่นอันนี้ขอโทษที่ต้องยกตัวอย่างตัวเองนะกว่าที่กิ่งฟ้าจะทำคลิปมาสิบปีเนี่ยใน YouTube กิ่งฟ้าก็ผ่านกระบวนการความเหนื่อยความทุกอย่างมาเหมือนกันมันเป็นเช่นเดียวกับคุณฉะนั้นกิ่งฟ้าเชื่อว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นขึ้นนะคะกับตัวคุณล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดีนะคะเป็นกำลังใจให้มากๆนะแล้วไพ่อะขึ้นเลยว่าช่วงนี้คุณอาจจะต้องบุกต้องลุยแต่สำเร็จทุกประการและคุณเนี่ยมีชื่อเสียงมากขึ้นมีความ popular หรือมีคนรู้จักคุณเพิ่มมากยิ่งขึ้นอ่าแล้วก็คุณมีฝีมือเรื่องการทำงานอาจจะโดนว่าจ้างงานเยอะก็ได้ช่วงนี้ในเรื่องเงินเรื่องทองกิ่งฟ้าพูดเลยว่าดีขึ้นกว่าเดิมบางคนอาจจะแปลว่ามีเงินมีทองมากขึ้นกว่าเดิมหรือว่าอาจจะ flow ขึ้นกว่าเดิมหรืออาจจะมีเงินเข้ามามากกว่าหนึ่งช่องทางและถ้าเรายิ่งหมั่นทำบุญทำกุศลหรือสวดมนต์ทำสมาธิหรือว่ากระทำความดีในรูปแบบต่างๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งดีๆพระเกศขึ้นมาเลยจะคุ้มครองปกปักคุณดีมากๆอะไรที่มันไม่ดีจะหลุดพ้นไปกับสายน้ำเป็นหนึ่งว่ามันพัดผ่านปัดเป่าออกไปเพราะแม่คงคาขึ้นมานะคะเหมือนเป็นการบางสิ่งบางอย่างที่แบบเราให้อภัยใครได้จงให้อภัยอโหสิกรรมให้ใครได้จงอโหสิกรรมแต่กิ่งฟ้าเข้าใจนะบางคนก็จะมีคอมเมนต์ไม่อโหสิกรรมให้หรอกใครที่ทำไม่ดีกับกับตัวเราแล้วแต่คุณเลยอันนี้กิ่งฟ้ามองว่ามันเป็นบุญและกรรมของตัวคุณแต่กิ่งฟ้ามีหน้าที่บอกเฉยว่าถ้าคุณอโหสิกรรมได้ก่อนคุณจะมีความสุขก่อนแล้วก็อะไรที่มันไม่ดีก็จะปัดเป่าออกไปหรือพัดผ่านออกไปได้เพราะความคิดของตัวเรานั่นเองนะคะไพ่ขึ้นว่าอาจจะมีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคอยเมตตาเราดีมากๆในช่วงนี้มีคน back up คุณดีค่ะมีคนเมตตาและอุปถัมภ์คุณดีมากๆมีคนเอ็นดูคุณมากๆในช่วงนี้นะคะแล้วก็ในเรื่องโอกาสต่างๆหรือว่าช่วงนี้คุณอาจจะมี เป้าหมายอะไรบางอย่างที่ต้องรีบทำต้องเร่งด่วนทำหรือว่ามันอาจจะมีงานที่แบบว่าเราบอกว่าอุ้ยงานตรงนี้มันแบบถึงแบบ due date แล้วมันถึงแบบจุดที่เราต้องรีบทำแล้วมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เราต้องรีบทำอย่างรวดเร็วในช่วงระยะเวลานี้หรือรีบแก้ไขอย่างรวดเร็วแต่คุณจะแก้ไขได้และไพ่ขึ้นการแก้ตรงจุดอาจจะมีคนมาช่วยเหลือแล้วเราแก้ไขได้ตรงจุดได้นะคะฉะนั้นปัญหาต่างๆมีทางออกให้กับตัวคุณแน่นอนนะคะช่วงนี้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องพวกสื่อออนไลน์สื่อต่างประเทศนะคะหรือว่าใครทำงานพวกบริษัทข้ามชาติหรือใครคิดจะเดินทางต่างๆช่วงนี้ดีมากๆไพ่ขึ้นโลกค่ะหมายถึง world นะคะ คือแบบการเดินทางการเปิดหูเปิดตาการไปทำอะไรใหม่ๆทำเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีความทันสมัยช่วงนี้จะค่อนข้างดีนะคะและไพ่ขึ้นพญายมราชขึ้นมาผู้มีอำนาจเหนือดวงวิญญาณทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วคือไพ่ขึ้นคลาสสิกมากๆนะคะช่วงนี้ต้องบอกต้องบอกตรงๆเลยว่าคุณทำดีคุณมีสิ่งที่ดีหรือพลังงานได้ดีด้านดีๆจะเข้าหาตัวคุณทวีคูณเลยแต่ถ้าคุณทำสิ่งที่มันไม่ดีหรือกระทำสิ่งชั่วร้ายนะคะสิ่งที่มันไม่ดีก็จะมีเหตุเข้ามาหาตัวคุณคุณทำยังไงได้แบบนั้นฉะนั้นเลยบอกว่ากิ่งฟ้าไม่เข้าข้างใครแต่กิ่งฟ้าอยากจะบอกเฉยๆว่าถ้าคุณทำไม่ดีสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันผิดพลาดมันมันเข้ามาหาคุณได้หรือพลังงานด้านลบมันเข้ามาหาได้อะฉะนั้นอย่าหาทำดีกว่าทำแต่พลังงานด้านดีๆดีกว่าเนอะแล้วก็ช่วงนี้บางคนอาจจะโดดเด่นในเรื่องพวกอสังหาบ้านรถที่ดินอาจจะได้มาหรือปล่อยขายหรือปล่อยเช่าได้ก็เป็นได้ช่วงนี้บางท่านอาจจะมีการทำสัญญาหรือว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญาดูให้รอบคอบให้เยอะนิดนึง หรือบางคนอาจจะบอกว่ามีสิ่งเดิมสิ่งเก่าโอกาสเดิมๆโอกาสเก่าๆกลับมาก็ได้หรืออาจจะแปลว่าได้รู้จักกลับไปรู้จักกับเพื่อนร่วมงานเก่ามีเจ้านายเดิมดึงตัวเราไปทำงานหรืออาจจะแปลว่ามรดกตกทอดของล้ำค่าของมีค่าหรือกลับไปเจอญาติผู้ใหญ่ต่างๆหรืออาจจะแปลว่าต้องเป็นการสืบทอดตำแหน่งหรือทำงานต่อจากผู้อื่นหรือมีธุรกิจที่ของครอบครัวที่เราต้องไปทำต่อก็เป็นได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ช่วงนี้จะบอกว่าเรื่องเงินเรื่องทองอย่างที่กิ่งฟ้าบอกมันดีก็จริงแต่ไพ่ก็ขึ้นว่าประหยัดเพื่ออนาคตด้วยละกันนะคะคือส่วนหนึ่งเอาไว้ใช้ส่วนหนึ่งเอาไว้เก็บด้วยนะคะเหมือนแบบต้องบริหารการเงินให้ดีๆเพราะช่วงนี้การเงินกิ่งฟ้ามองว่ามันดีแต่ถึงอย่างไรก็ต้องประหยัดเอาไว้นิดนึงหรือว่ามีสติในการใช้ตังค์สักเล็กน้อยนะคะแต่ช่วงนี้ไพ่ขึ้นเห็นไหมทำมาค้าขึ้นช่วงนี้ดวงดีในเรื่องการทำมาหากินการทำงานความเป็นอยู่การเงินของคุณมันโฟล์ขึ้นจริงๆอ๋อกิ่งฟ้าเพิ่งพูดไปคำว่าอโหสิกรรมเนี่ยมาเลยเห็นไหมการอโหสิกรรมการปรับเปลี่ยนทัศนคติของตัวคุณความคิดของตัวคุณการมองอะไรบางอย่างที่ทะลุปลุกโปร่งมากขึ้นกว่าเดิมมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมเข้าใจสัจธรรมชีวิตเข้าใจสิ่งต่างๆในชีวิตมากขึ้นกว่าเดิมทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปท่องเข้าไว้นะคะในเรื่องของไพ่จะบอกตรงๆเลยนะพลังงานของเรื่องความรักเนี่ยอาจจะไม่ได้ขึ้นมาเท่าไหร่นะคะช่วงนี้มันเหมือนของคุณมันจะเด่นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเรียนเรื่องการเดินไปข้างหน้าก้าวกระโดดในชีวิตมากกว่าแต่ถามว่าจะมีคนเข้ามาในในเรื่องความรักมันอาจจะมีคนเข้ามาในเชิงคำว่า มาในรูปแบบของคำว่าเป็นเพื่อนเป็นแบบคนที่แบบคุยได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ถามว่าได้ไปต่อไหมมันอยู่ที่บุญวาสนาของคุณทั้งสองคนแต่ไพ่อาจจะมีคนเข้ามาพูดคุยในเชิงเป็นเพื่อน ค่อยๆขยับกันไปก็ได้ถ้ามันใช่จริงๆแต่มันอาจจะมีคนเข้ามาพูดคุยในรูปแบบอย่างนี้นะคะเหมือนออกแนวให้กำลังใจซึ่งกันและกันมากกว่ามาในรูปแบบของคำว่าอยู่แล้วสบายใจคุยแล้วสบายใจแต่อาจจะยังไม่ได้เกินเพื่อนหรือว่าไปถึงขั้นแบบได้คบหาดูใจกันนะคะแต่ถ้าใครที่มีความสัมพันธ์เป็นแฟนกันอยู่แล้วช่วงนี้หมั่นเติมความความหวานให้กันนิดนึงนะคะเพราะว่าช่วงนี้มันเหมือนกับว่าคุณทั้งสองคนมีความรู้สึกบางบางครั้งอาจจะดูห่างเหินหรือว่าบางทีอาจจะแปลว่า ความใส่ใจอ่ะมันมันมันเหมือนมันหายไปนิดนึงนะคะแต่ไม่ใช่ว่าทุกคู่นะถ้าเราบอกว่าเรารักกันดีกับแฟนก็ไม่ต้องใส่ใจคำพูดของกิ่งฟ้าเนาะไม่ต้องใส่ใจคำทำนายแต่ไพ่มันขึ้นว่าช่วงนี้มันเหมือนกับว่ามันต้องเติมความรักให้กันบ้างพาไปเที่ยวกันบ้าง หรือว่ากระชับความสัมพันธ์ในด้านต่างๆกันบ้างก็ดีนะคะเพราะว่ามันเหมือนบางคนอาจจะบอกว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันเลยหรือว่าอยู่บ้านเดียวกันแต่บางคนบอกว่าต่างคนต่างแบบเหนื่อยจากการทำงานทำมาหากินก็พูดคุยกันบ้างห่วงใยกันบ้าง ซื้อของให้กันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือความใส่ใจมันเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่นะคะแต่ชีวิตของคุณในช่วงนี้บอกตรงๆเลยเป็นการจบสิ้นจากบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ดีและเริ่มต้นชีวิตที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมไพ่ขึ้นชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะฉะนั้นฝากใบนี้เป็นใบสุดท้ายสำหรับชาวราศีตุลขอให้ทุกท่านพบเจอสิ่งดีๆนะคะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ที่ตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนกันหรือเพียงกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ